สวัสดีนะคะ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้ขอพูดถึง พระ คนในผ้าเหลืองดีกว่านะคะ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะคะ คนในผ้าเหลืองเนี่ย เอออยาก อยากจะถามหน่อยว่าทำไมถามจริงเหรอ ทำไมไม่รู้จักพอบ้างอะทำไมไม่ไม่เลิกบ้างอะถามหน่อยสิ นั่งมองมานานแล้วเออทำไมเป็นแบบนี้อะ ทำไมไม่รู้จักสำรวม เป็นพระนะเว้ย ไม่ใช่เป็น คนธรรมดาเดินดิน หืมเป็นพระก็เหมือนมีปีกแล้ว เข้าใจหรือเปล่า ทำตัวให้น่านับถือหน่อยสิ คนอื่นเขาไปไกลกันหมดแล้วเนี่ย นะ นี่ยังมาอยู่แบบนี้อีกเหรอ มันเป็นอะไรเหรอ ใช้สมองคิดหน่อยดิ นี่ไม่อยากด่าพระนะ นี่ด่าคนในผ้าเหลืองนะคะ เอฟ ซี ว่าคนในผ้าเหลืองนะคะ คือเกินไปแล้วไง ถ้าคอนเทนต์แบบนี้อย่ามาทำดีกว่า คอนเทนต์แบบน่าเกลียดอะคอนเทนต์แบบทุเรศอะ อย่ามาทำเหอะ ท้าชกท้าต่อยท้าตีคนโน้นคนนี้ มันผิดนะเว้ย ในการที่เป็นพระ ไม่ใช่มานั่งโหยท้าตีท้าต่อยเขาไปทั่ว นี่อยู่ในผ้าเหลืองนะเว้ย พูดจาก็ไม่สำรวม แค่ขี้ฟงแค่ขี้ฟันเวลาไลฟ์สด นั่งกินจุ๊บกินจิ๊บกินแจ๊บ น่าเกลียดอะ ทำทำให้ตัวเองดูดีก่อนก่อนที่จะไปด่าคนอื่นเขาอะ ก่อนที่จะไปนั่งว่าคนอื่นเขาออกมาจากพระเหอะ อายอะ อายไหม คนดูนั่งดูทั่วประเทศอะ แต่ตัวเองมาทำนิสัยแบบนี้ทั้งๆที่อยู่ในผ้าเหลืองอะออกจากผ้าเหลืองเหอะ น่าเกลียดอะ เห็นนี่กระเด้งมาแบบโอ้โหแบบ ไม่ได้เชิญเลยนะกระเด้งมาปุ๊บเนี่ยรับไม่ได้ เอฟ ซี ทำตัวให้น่านับถือ แล้วเนี่ยเกาะลุงเกาะป้าเกาะอยู่นั่นแหน่ไม่รู้อะไรนักหนา เออถ้าเกาะแล้วพูดในสิ่งที่ดีนะไม่มีใครเขาว่าเลยนะ ไอ้นี่เกาะแล้วมานั่งว่ามานั่งตำหนิเขาติดคุกบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้างมันใช่ไหมวะ มันใช่ในการที่เป็นพระไหมที่หัวโล้นๆแล้วใส่ชุดเหลืองเนี่ย ใส่ผ้าเหลืองเนี่ย มันเหมาะสมไหมวะถามหน่อยสิ ไม่เคยอยากจะพูดไม่ดีกับพระเลยนะรู้อยู่ว่าบาป แต่นี่ในในเมื่อพระทำไม่ถูก ทำให้มันเสื่อม มันไม่ได้บุญหรอก ทำไมไม่คิดถึงครอบครัวให้มากๆทำไมถ้าทำอะไรเนี่ยคิดถึงครอบครัวคิดถึงหน้าลูกเมียไม่ได้หวังเอาแต่เงินแต่ทองทำดีก็เป็นนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำดีเนี่ยเงินทองจะไหลมาเยอะแยะไปหมด นี่ทำอะไรอ่ะ มานั่งด่าเขาอ่ะ เป็นพระนะเว้ย ไม่ใช่เป็นสีกา โอ้โห พระอะไร มานั่งเคี้ยวนั่งด่าคนโน้น ว่าคนนี้ นั่งเคี้ยวแคะขี้ฟัน กินนู่นกินนี่ มันน่าเกลียด เสื่อมหมดเลยประเทศไทยเนี่ยเสื่อม โอ้โห เข้าใจคำว่าทำคอนเทนต์คอนเทนต์แบบนี้อย่าไปทำเหอะ คอนเทนต์ทุเรศ การที่เป็นพระเนี่ยจะต้องดูให้ดี ไม่ใช่เป็นพระแล้วมาทำตัวแบบนี้ มันน่าเกลียด สำรวมมาเป็นไหม ใครเขาสั่งก็สอน ถามหน่อยในประเทศไทยมีไหมพระแบบนี้ ถูกเขาร้องถูกเขาฟ้องถูกเขาไล่ออกกระเปิดกระเปิงทุกทุกพระแล้ว ไม่มีปล่อยให้อยู่แบบนี้หรอกมีอยู่คนเดียวนี่แหละ ที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ในสังคมแบบนี้ งงจริงๆเลยนะคะ เอฟ ซี ทำไมไม่คิดถึงลูกเมียไม่คิดถึงหน้าลูกหน้าเมียบ้างในการกระทำของเจ้าของในการกระทำของตัวเอง ออกมานั่งนั่นแหละเกาะแต่ลุงพลป้าแตนเกาะเนี่ยเกาะในสิ่งที่ดีไม่มีใครเขาว่านะนี่เกาะมาก็พูดนู่นพูดนี่ว่านู่นว่านี่ว่าเขาไม่รู้จักบาปจากกรรมทั้งๆที่ตัวเองเนี่ย มุดตัวอยู่เข้าไปอยู่ในผ้าเหลืองแท้ๆยังทำตัวไม่มี เรียกว่าอะไรนะไม่มี คุณธรรมอ่ะ มีไหมคุณธรรมกับจริยธรรมอ่ะมีไหมในตัวเองอ่ะไม่มี ไปนั่งด่าคนโน้นนั่งด่าคนนี้ใครทำอะไรก็โอ้โหมุดไปทุกช่องพระประเภทนี้มันมีด้วยเหรอวะ ในการที่มุดไปที่โซเชียลเนี่ยมันมีเหรอ ถามหน่อย เออน่าตลกอ่ะ คนเราเนี่ยเขาเห็นเขาก็อัดอั้นตันใจนะโอ้โหอะไรวะ ในพระพุทธศาสนาของประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอพระแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเขาละอายตัวเองเขาสึกแม่งไปนานแล้ว ไม่ใช่มาอยู่ในผ้าเหลืองแบบนี้ ทำให้เสื่อมเสียสังคมไทยเสื่อมเสียประเทศชาติเสื่อมเสีย ผ้าเหลือง โอ้โห น่าอับน่าอาย เป็นพระดีๆไม่ชอบ แต่เป็นโจรในเครื่องแบบพระ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ทำเข้าไปได้อะ น่าเกลียดน่ากังเหลือเกิน ไม่มีใครเขาอยากจะออกมาตำหนิ ไม่ออกมาว่าพระหรอกนะ มันบาปเว้ย แต่นี่มันมันมันสุดๆแล้วอะ เอฟ ซี เกินไปแล้ว นะ ทำตัวแบบนี้น่ะ ออกซะ สึกซะ อับอายขายขี้หน้าเขา อับอายขายขี้หน้าประเทศไทยเขา วัดต่างๆเนี่ยไม่มีใครเขาเอาหรอกมั้ง เขาไล่ไปอยู่ในป่าแล้ว เจอพระแบบนี้ นู่นน่ะในป่าป่าช้าน่ะ อยู่ได้ที่เดียวนั่นแหละ เรานี่โหย เราเห็นลูกเขานะ เราสงสารนะ เอฟ ซี สงสารลูก กูนี่อยากจะตบพ่อมันด้วยซ้ำ ทำตัวน่าเกลียด ไม่รู้จักปรับตัวเอง กี่ปีกี่ปีแม่งก็เป็นแบบนี้ ออกจากผ้าเหลืองมาเถอะ ไม่ต้องไปใส่หรอก น่ะ ออกมานั่งด่าเป็นตัวเป็นตนไปเลย ไม่ต้องมาใส่ชุดพระทำมาหากินแบบนั้น มันน่าเกลียด คนเราเขามีจิตศรัทธาเขาก็ไปทำบุญกันเองนี่แหละ แต่ตัวเองก็ทำตัวให้มันสะอาดสิ อย่าทำตัวสกปรกสิ เราเป็นพระอะ ทำตัวสกปรกใครเขาจะเป็นนับหน้าถือตาพระแบบนี้ นะ พระทุกคนน่ะไม่ใช่จะดีทั่วโลกนะเว้ย พระทำตัวชั่วก็มี เออ พระที่เขาโดนปลดอ่ะ นะ ถูกไล่ออกจากวัดอ่ะเยอะแยะ เพราะทำตัวแบบนี้ไง ถูกไหมคะ เอฟ ซี ทำตัวแบบนี้ไง สังคมไทยเขารับไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ประพฤติปฏิบัติชอบธรรมยังไม่มีอ่ะ นะ คิดถึงหน้าลูกคิดถึงหน้าเมียบ้าง ในการที่ทำอะไรอ่ะ ลูกตัวเองก็ไม่ใช่จะดีแล้วเนี่ย เออ ดูหน้าลูกรักลูกให้มากๆ ทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ดีเนี่ย สร้างสรรค์ดีๆเนี่ย ให้กับลูกตัวเองเนี่ย ไม่มี และไอ้พวกที่หนุนหลังเย้ยวเย้ยวเย้ยวเนี่ย ไอ้พวกสมองหมาปัญญาควายเนี่ย นะ เขาทำในสิ่งไม่ดีก็ต้องออกมาอบรมเขาบ้าง ไม่ใช่ไปยุยงส่งเสริมไอ้พวก เอฟ ซี ขี้หมา เอฟ ซี ขี้เป็ดเนี่ย ของไอ้พระเนี่ย นะ ออกมาสั่งสอนมั่ง ไม่ใช่นั่งเย้ยวเย้ยวเย้ยว ฮะ มันสมเป็นพระไหมล่ะ ถามหน่อยดิ โอ้โหย ออกมานั่งเหยียบหยาน ออกมานั่งท้าต่อยท้าชกกัน ออกมานั่งเคี้ยวโน่นเคี้ยวนี่เนี่ย มันเป็นมารยาทของพระหรือเปล่า ถามหน่อยดิ ทุเรศ ไม่อยากจะพูดเลยนะ มันรับไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้โหย ทำคอนเทนต์อย่ามาทำคอนเทนต์ทุเรศแบบนี้เลย อยู่ในผ้าเหลืองนะ เออ ออกมาเลยสึกออกมาเลย แล้วมานั่งด่าเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยดีกว่า ใช่ไหมคะ เอฟ ซี งืดหลายจริงๆนะ เอฟ ซี ทำตัวน่าเกลียดอ่ะ ใช่ไหม เออ ทำตัวให้มันดูดี ทำตัวให้มันแบบมีสกุลลุนชาติสถุนนะ ไม่มี นะ อย่าทำตัวแบบนั้นนะคะ เออ ฝากให้คิด ไม่งั้นก็สึกออกมา สึกเลย งืดหลาย